สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่ทุกท่านครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องหนอนกระทู้หอมนะครับ ส่วนมากหนอนกระทู้หอมเนี่ยเป็นศัตรูตัวฉกาจเบอร์หนึ่งเลยนะครับ ของพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกหอมไม่ว่าจะเป็นหอมแบ่งหอมแดงอะไรก็แล้วแต่นะครับ จะทำลายหอมเราเป็นอย่างมากเลยทีเดียวถ้าหอม อ่าเป็นพวกหนอนกระทู้เนี่ยจะเสียหายได้เยอะพอสมควรนะครับ มาเรียนรู้กันว่าวิธีการป้องกันกำจัดหนอนพวกนี้เนี่ยเขาทำยังไงกันนะครับ ขอฝากพี่น้องเกษตรกรท่านใดนะครับไม่สะดวกติดต่อผมทาง YouTube ก็สามารถรับชมวิดีโอหรือติดต่อได้ทาง Facebook นะครับก็คือโลกแห่งการเกษตรทั้ง Facebook ปกติและ Facebook Fanpage นะครับ ขอขอบคุณข้อมูลทั้งหมดที่จะมาเล่าสู่พี่น้องเกษตรกรฟังในวันนี้ก็คือจากกรมส่งเสริมการเกษตรส่วนหนึ่งและก็จากกรมวิชาการเกษตรส่วนหนึ่งนะครับ เราไปดูประวัติหนอนกระทู้หอมกันบ้างนะครับว่าหนอนกระทู้หอมเนี่ยมีความเป็นไปเป็นมาอย่างไงและมีระยะช่วงการเจริญเติบโตเป็นยังไงกันบ้างนะครับ หนอนกระทู้หอมนะครับมีชื่อสามัญทางภาษาอังกฤษว่า Beet Army Worm และก็ชื่ออื่นๆก็มีเช่นหนอนหลอดหอมหนอนหลอดหนอนหอมหนอนหนังเหนียว ที่เขาบอกว่าหนอนหนังเหนียวคือมันตายยากมันต้านทานยาได้ดีนั่นเองนะครับ และก็หนอน กระทู้หอมเนี่ย เป็นศัตรูเบอร์หนึ่งนะครับของ พวกหอมเลยทีเดียวแล้วก็พืชผักหลายชนิดเนี่ยหนอนกระทู้หอมก็ลงกินและเป็นศัตรูสำคัญและสร้างความเสียหายเป็นอันดับหนึ่งของพืชหลายชนิดเลยทีเดียวนะครับ เราไปดูวงจรชีวิตของหนอนกระทู้หอมกันบ้างว่าหนอนกระทู้หอมนี่มีวงจรชีวิตแบบไหน เราไปดูวงจรชีวิตของหนอนกระทู้หอมกันบ้างนะครับหนอนกระทู้หอมเนี่ยตัวเต็มวัยเป็นผีเสื้อกลางคืนตามภาพด้านล่างซ้ายนะครับ วางไข่เป็นกลุ่มๆประมาณแต่ละกลุ่มเนี่ยจะมีไข่อยู่ประมาณ ยี่สิบถึงแปดสิบ ฟองต่อกลุ่มนะครับแล้วก็เวลาวางไข่ของพวกผีเสื้อกลางคืนพวกนี้เนี่ย ชอบวางไข่ในช่วง สิบแปดนาฬิกาหรือ หกโมงเย็นถึง สองทุ่มนะครับ เวลาวางไข่แล้วเนี่ยมันจะมีขนสีขาวปกคลุมอยู่บนผิวไข่ของมันนะครับ ระยะไข่เนี่ยไม่นานนะครับประมาณ สองถึงสาม วันก็จะฟักออกมาเป็นตัวหนอน พอออกมาเป็นตัวหนอนเนี่ยนะครับตัวหนอนพวกนี้จะมีระยะการเจริญเติบโตอยู่ประมาณหกระยะนะครับจากตัวหนอนตัวเล็กๆจนตัวใหญ่มีประมาณหกระยะนะครับ ช่วงตัวหนอนเนี่ยเป็นช่วงสำคัญนะครับ เพราะว่าหนอนที่มันออกมาจากไข่ปุ๊บเนี่ย มันจะเริ่มแทะเล็มกินผิวใบของหอมของเราทันทีนะครับพอมันโตขึ้นโตขึ้นมันก็กระดึบกระดึบกระดึบไปที่ต้นอื่นนะครับ จากนั้นมันก็จะสร้างความเสียหายของหนอน ให้กับหอมของเราเนี่ยได้เยอะพอสมควรนะครับ จากนั้นก่อนที่มันจะเข้าดักแด้เนี่ยมันจะมีการหดตัวอยู่ประมาณสองวันนะครับ หลังจากนั้นมันก็จะเข้าดักแด้เข้าดักแด้เนี่ย อ่ามันจะเข้าดักแด้บริเวณโคนต้นหอมนะครับไม่ไปไหนไกลหรอกอยู่บริเวณโคนต้นหอมเนี่ย และเข้าดักแด้อยู่ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะครับจากนั้นก็จะออกมาเป็นตัวเต็มวัยพอออกมาเป็นตัวเต็มวัยเนี่ยนะครับ อายุจะอยู่ประมาณ สี่ถึงสิบ วัน รวมวงจรชีวิตของหนอนนะครับ ตั้งแต่ไข่จนถึงตัวแก่เนี่ยคือเป็นผีเสื้อกลางคืน ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า วัน อันนี้เป็นวงจรชีวิตนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือนะครับโดยเฉลี่ยมีอายุไข สิบถึงสิบสอง ชั่วอายุไขต่อปี นั่นหมายความว่าวงจรชีวิตแบบนี้นะครับ เกิดเกิดแต่ตายเนี่ยเป็นได้ประมาณ สิบสอง ครั้ง คือประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยนะครับ ตัวเต็มวัยออกไข่ ตัวเต็มวัยออกไข่เพื่อเนี่ยเดือนหนึ่งเนี่ยนะครับได้ครั้งหนึ่ง ปีหนึ่งมี สิบสอง เดือนก็ประมาณ สิบถึงสิบสอง ชั่วอายุไข ซึ่งทำลายหอมเราได้เยอะพอสมควรนั่นเองนะครับ มาดูวงจรชีวิตของหนอนกระทู้หอมอันนี้ เอาเรื่องหนอนกระทู้ผักนะครับมามาให้ดูวงจรชีวิตก็จะประมาณเดียวกันนี่แหละนะครับก็คือระยะไข่ประมาณ สองถึงสาม วัน ระยะหนอนเนี่ย สิบสี่ถึงสิบเจ็ด วันช่วงนี้เป็นช่วงสำคัญนะครับทำลายหอมเราได้เยอะ ข้อที่สาม เข้าดักแด้นะครับประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันเข้าดักแด้เนี่ยอยู่บริเวณโคนต้นหอมนะครับประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันจากนั้นก็ ออกจากแด้ดักแด้มาเป็นตัวเต็มวัยเป็นผีเสื้อกลางคืนนะครับประมาณ สี่ถึงสิบ วันอันนี้เป็นของหนอนกระทู้ผักเอามาเอามาให้ชมกันเพราะว่าหนอนพวกนี้จะมีระยะใกล้เคียงกันนะครับ รวมๆแล้วช่วงอายุไขของหนึ่งตัวเนี่ยนะครับหนึ่งตัวผีเสื้อกลางคืน ตั้งแต่ออกไข่วนมาจนถึงตัวเต็มวัยประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า วัน เพราะฉะนั้นหนึ่งปีได้ประมาณ สิบถึงสิบสอง ชั่วอายุนะครับ เรามาดูลักษณะการทำลายของหนอนกระทู้หอมกันบ้างนะครับว่าทำลายยังไง การทำลายของหนอนกระทู้หอมนะครับตัวหนอนเนี่ย จะเข้าไปทำลายหอมตั้งแต่ระยะเริ่มแรกก็คือ หลังจากที่ฟักออกจากไข่มันก็กัดกินใบหอมเลยนั่นเองบริเวณผิวใบเนี่ยนะครับ โดยการสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงหนอนเนี่ยมันมีหกระยะใช่ไหมครับตั้งแต่ระยะเริ่มแรกจนถึงระยะที่หกเนี่ยก่อนจะเข้าดักแด้เนี่ยทำลายได้หมดทุกระยะเลยนะครับ ตัวน้อยก็สร้างความเสียหายได้น้อยถ้าเป็นตัวใหญ่ขึ้นมาก็สร้างความเสียหายได้เยอะนะครับ ตามภาพเนี่ยทั้งกอและขอเนี่ยเป็นลักษณะที่หนอนกระทู้หอมเข้าทำลายนะครับพี่น้องเกษตรกรปลูกหอมจะรู้ดีนะครับ อันนี้เป็นภาพลักษณะที่หนอนกระทู้หอมเข้าทำลายพี่น้องเกษตรกรจะเห็นนะครับเป็นจุดดำๆเนี่ยเป็นมูลของพวกหนอนกระทู้หอมที่ถ่ายออกมานั่นเองนะครับ เวลามันเข้าดอกแด้มันก็ไม่ไปไหนนะครับมันก็อยู่ที่โคน ของหอมเรานั่นเองนะครับจากนั้นก็ออกมาเป็นพวก ตัวเต็มใบนะครับเป็นผีเสื้อกลางคืน เรามาดูพืชอาหารของหนอนกระทู้หอมกันบ้างพืชอาหารของหนอนกระทู้หอมเนี่ยมีอะไรนะครับ พืชอาหารของหนอนกระทู้หอมไม่ใช่แต่หอมอย่างเดียวนะครับมีพืชหลายชนิดเลยที่เราปลูกเป็นพืชเศรษฐกิจเช่น ตระกูลกะหล่ำพวกคะน้ากะหล่ำปีกะหล่ำดอก ผักกาดขาวปีผักกาดเขียวปีผักกาดหัวในพวกนี้ พวกคะน้าพวกผักกาดทั้งหลายเนี่ยใช่หมดเลยนะครับ พวกหอมก็เป็นพวกหอมแดงหอมหัวใหญ่ หน่อไม้ฝรั่งมันเทศถั่วลันเตาถั่วฝักยาวกระเจี๊ยบเผือกมะเขือเทศ มะระพริกนะครับจะเป็นพวกไม้ผลก็เป็นพวกแตงโมองุ่นพวกเนี้ย พืชไร่ก็เป็นพวกถั่วเหลืองถั่วลิสงถั่วเขียวฝ้ายข้าวโพดนะครับ ไม้ดอกก็เป็นพวกเบญจมาศกุหลาบมะลิดาวเรืองกล้วยไม้นะครับ ถามว่าเรารู้พืชอาหารรู้ไปทำไมนะครับถ้าพี่น้องเกษตรกรจะปลูกหอมเนี่ย ควรรู้ไว้นะครับเพราะ ถ้าเราปลูกหอมเนี่ยถ้ามีพืชพวกนี้อยู่ใกล้หรือพี่น้องเกษตรกรท่านอื่นปลูกพวกนี้อยู่ใกล้นะครับสันนิษฐานได้เลยว่าถ้าเราปลูกหอมเนี่ยมาแน่ๆไม่มากก็น้อยนะครับเรามาดูศัตรูธรรมชาติของหนอนกระทู้หอมกันบ้างมีตัวไหนเป็นศัตรูธรรมชาติของหนอนกระทู้หอมกันบ้างนะครับแมลงศัตรูธรรมชาติของหนอนกระทู้หอมก็มีหลายอย่างเช่นพวกแตนเบียนเนี่ยก็พวกแตนเบียนหนอนชนิดต่างๆนะครับตามภาพที่เห็นเนี่ยแล้วก็พวกตัวห้ำก็เป็น พวกตัวห้ำชนิดต่างๆพวก อีโคแทนโคนิน่าพวกนี้นะครับก็มีหลายชนิดเหมือนกัน ที่มีอยู่ในสวนเราแต่ส่วนมากนะครับโดยธรรมชาติแล้วพวกแตนเบียนพวกนี้กว่ามันจะทำลายหนอนกระทู้หอมเนี่ยมันโดนยาสารเคมีของเราเนี่ยตายเรียบร้อยไปหมดแล้วนะครับเรามาดูวิธีการป้องกันกำจัดหนอนกระทู้หอมกันบ้างนะครับเขาแนะนำยังไงข้อแรกนะครับ วิธีเขตกรรมก็คือการไถตากดินกำจัดตัวหนอนและดักแด้นะครับแล้วก็เก็บเศษซากพืชเพื่อลดแหล่งอาหารของ พวกหนอนกระทู้หอมเนี่ยถามว่าทำไมต้องไถตากดินอย่าลืมนะครับ ดักแด้เนี่ยเข้าดักแด้อยู่ในดินนะครับบริเวณใกล้หัวหอมนั่นเอง แล้วก็มันจะมีกำจัดตัวหนอนเนี่ยมันจะมีหล่นอยู่ตามดินนะครับเป็นตัวหนอนครบระยะที่หกเนี่ยมันก็เข้าดักแด้ในดินนั่นเองเพราะนั้นไถตากดินก็สามารถกำจัดและช่วยได้ส่วนหนึ่งนะครับ ข้อที่สองก็คือวิธีกลก็คือการเก็บกลุ่มไข่ตัวหนอนเข้าทำลาย พวกนี้มันก็ยากหน่อยครับเพราะว่ากลุ่มไข่มันมี มันมีเยอะนั่นเองแล้วก็มัน มันมีอยู่หลายต้นนะครับการเก็บก็เก็บได้ลำบากถ้ามันระบาดยังไม่มากมันมีน้อยเราก็สามารถทำได้นะครับแต่ถ้ามันมีมากเนี่ยก็ทำได้ลำบากพอสมควรนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งในการลดการระบาดลงข้อที่สามการใช้สารจุลินทรีย์นะครับ สารจุลินทรีย์หรือสารชีวินทรีย์ที่เขาเรียกเนี่ยนะครับก็เช่นพวก ไวรัสหนอนกระทู้หอมพวกนิวเคลียร์โพลีไฮโดรซิสนะครับก็จะมีปัจจุบันนี้ก็จะมีของพวกกรมวิชาการเกษตรที่ทางกรมวิชาการเกษตรทำไว้นะครับ เช่น ดี โอ เอ Bio วัน พวกนี้นะครับหรือใช้เชื้อพวกแบคทีเรีย ที่มีชื่อการค้าว่า Bacillus thuringiensis นะครับหรือเชื้อ บี ที ที่เราเรียกเนี่ยมันจะมีอยู่สองสายพันธุ์นะครับ สายพันธุ์แรกก็คือพวกไอซวาย สายพันธุ์ที่สองก็คือพวกเคอร์สตากี้ถ้าเป็นพวกไอซวายอยู่ในท้องตลาดก็ชื่อการค้าพวก Century Forback นะครับพวกนี้มันมันมีหลายชื่อหลายยี่ห้อนะครับ แต่ส่วนมากมันจะเป็นชื่อชื่อสามัญเนี่ยมันจะเป็นชื่อพวกไอซวายนะครับถ้าเป็นตระกูลนี้ ตระกูลที่สองก็คือ Bacillus thuringiensis ตระกูลเคอร์สตากี้นะครับก็มีชื่อการค้าในตลาดเช่น พวกเดลฟินแบคโทแบคโทสปินพวกนี้ เอส พี เป็นต้นก็มันก็มีหลายยี่ห้อนะครับอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังมันจะมี บี ที อยู่ประมาณสองสายพันธุ์ที่อยู่ในตลาดในปัจจุบันนี้นะครับ อันนี้ก็ใช้กำจัดหนอนในช่วงที่ ระยะที่หนอนที่มีขนาดเล็กหนอนนะมีหกระยะนะครับถ้าใช้ บี ที เนี่ยระยะ หนึ่งถึงสาม เนี่ยจะใช้ได้ดีนะครับแล้วก็พ่นเนี่ยพ่นเวลาเย็น เพราะว่าหนอนอ่าพวก บี ที พวกนี้นะครับเป็นแบคทีเรียมีชีวิตถูกแดดเนี่ยไม่ค่อยชอบอาจจะตายได้เพราะนั้นเวลาแดดอ่อนๆรำไรหรือเวลาเย็นเนี่ยค่อยพ่นนะครับข้อที่สี่ใช้สารสกัดสะเดาพ่นอัตราหนึ่งร้อยมิลลิลิตรต่อน้ำยี่สิบลิตรเมื่อพบมีการระบาดถามว่าทำไมต้องใช้สารสะเดา จริงๆการใช้สารสะเดาเนี่ยจะใช้ตั้งแต่เริ่มต้นก็ได้นะครับตั้งแต่พวกตัวหนอนยังเล็กก็ได้นะครับแต่ถ้าตัวหนอนยังเล็กเนี่ยเราก็ใช้พวก บี ที นะครับแต่ถ้าตัวหนอนเกินวัยที่สามเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็หรือถ้าไม่ถ้ามันมีการระบาดมากเนี่ยก็ใช้สารสะเดาพ่นนะครับเพราะสารสะเดาเนี่ย มีสารชนิดหนึ่ง ชื่อว่าพวกอะซาดิเรคตินนะครับ สารตัวนี้ไปยับยั้งการลอกคราบของหนอนถ้าหนอนลอกคราบไม่ได้นะครับมันก็ตายนั่นเองนะครับสารสะเดามีข้อดีมากเลยทีเดียวนะครับ ข้อที่ห้าก็คือการใช้สารเคมีป้องกันกำจัดแมลงอย่างมีประสิทธิภาพเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามีตัวไหนบ้างนะครับการใช้สารชีวินทรีย์นะครับก็คือทางกรมวิชาการเกษตรที่เขาแนะนำไว้เนี่ยผมก็ได้กล่าวไปแล้วนะครับก็มีพวกนิวเคลียร์โพลีไฮโดรซีดและก็พวก บี ที มีสองสายพันธุ์มาดูกันว่ามีอัตราการแนะนำยังไงนะครับการใช้สารชีวินทรีย์นะครับตัวแรกที่กรมวิชาการเขาแนะนำก็คือพวก บี ที Bacillus thuringiensis นะครับอัตราการใช้เนี่ยก็คือมันจะมีระบุในข้างขวดข้างซองที่เราซื้อไปอยู่นะครับ นี่เป็นพวก บี ที บี ที ก็จะมีอยู่สองสายพันธุ์ พวกไอซาวายกับเคอร์ซากินะครับตัวที่สองก็คือ Nuclear Polyhedrosis Virus พวกนี้นะครับเป็นไวรัสในการกำจัดหนอน พอหนอนมันตายเนี่ยมันจะมี คล้ายๆ คว่ำหัวลงเนี่ยเหมือนตัววีกลับหัวแบบนั้นนะครับเป็นพวกโดนพวกไวรัสทำลายตัวที่สามก็คือพวกสารจากธรรมชาตินะครับก็คือสารสะเดาที่ผมได้กล่าวมาแล้วตัวนี้พวกมีพวก สารอะซาดิเรคตินยับยั้งการลอกคราบของหนอนถ้าลอกคราบไม่ได้หนอนก็ตายนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นสารพวกชีวินทรีย์ในการกำจัดพวกหนอนกระทู้หอมอันนี้เป็นตัวอย่างที่ขายตามท้องตลาดนะครับ พวกแบคโทสปิน บี ที Tech พวกนี้เป็นชื่อการค้านะครับ ถ้าเป็นชื่อสามัญเขาก็จะเขียนตัวเดียวกันนะครับ Bacillus thuringiensis ส่วนสายพันธุ์ก็จะไปอยู่ในเอกสารกำกับยาก็มีนะครับ ส่วนด้านขวาเนี่ยเป็นพวก บี ที ผงเป็นเชื้อ บี ที ชีวภาพนะครับ ก่อนที่จะใช้เนี่ยก็จะอ่านดูสลากข้างซองนะครับข้างขวด บางส่วนก็ใช้ได้เลยบางส่วนก็ต้องไปไปเติม พวกนมพวกอะไรในการขยายก่อนค่อยใช้นะครับ ซึ่งมีขายตามท้องตลาดทั่วไปหาซื้อได้ไม่ยากในปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่งซองหนึ่งกล่องหนึ่งก็ประมาณสัก สามถึงสี่ร้อยนี่แหละนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างสารสะเดานะครับที่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปในปัจจุบันนี้มีแบบสกัดมาให้แล้วนะครับมันจะมีพวกชื่อสามัญเนี่ยก็คือพวกอะซาดิเรคติน ยับยั้งการลอกคราบของพวกหนอนได้ดีนะครับพี่น้องเกษตรกรหาซื้อได้ตามออนไลน์ก็มีเยอะในปัจจุบันนี้นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างเชื้อไวรัส เอ็น พี วี Nuclear Polyhedrosis นะครับก็มีขายตาม ออนไลน์ซึ่งร้านเคมีเกษตรเนี่ยจะจะไม่ค่อยมีถ้าถ้ามีก็ในในโซนที่เขาปลูกหอมเยอะๆเนี่ยแถวศรีสะเกษเนี่ยจะมีพวกนี้นะครับแต่ถ้าใครปลูกแล้วไม่มากไม่มี ขายตามร้านเคมีเกษตรก็หาซื้อได้ตามออนไลน์นะครับมันจะมีหลายยี่ห้อตามภาพนี้เลยนะครับอันนี้เป็นราคาพวก บี ที Tech นะครับที่ผมสืบมาหนึ่งลิตรเนี่ยก็จะประมาณสามร้อยหกสิบบาทรวมค่าส่งก็ประมาณสักสี่ร้อยกว่าบาทนี่แหละนะครับใช้ในช่วงระยะหนอนที่มีระยะตัวอ่อนประมาณระยะ หนึ่งถึงสาม เพราะว่าหนอนมีหกระยะใช้ระยะหนอนอ่อนๆใช้ได้ดีนะครับเรามาดูการใช้น้ำหมักชีวภาพกันบ้างในการป้องกันกำจัดหนอนกระทู้หอม เขาใช้กันยังไงนะครับอย่างแรกนะครับก็คือการเลือกสมุนไพรที่จะมาหมักสมุนไพรมีหลายแบบมีหลายรสมีหลายกลิ่นเราจะเลือกยังไงนะครับประเภทแรกนะครับก็คือน้ำหมักเจ็ดรส ประกอบไปด้วยรสดังต่อไปนี้ขอเรียนพี่น้องเกษตรกรอย่างนี้นะครับน้ำหมักเจ็ดรสเนี่ยมันมีหลายรสเวลาเราใช้เราต้องเลือกเอานะครับว่าเราจะใช้รสไหนนะครับ รสแรกก็คือสมุนไพรรสจืดนะครับประกอบด้วยใบกล้วยผักบุ้งรางจืดและพืชสมุนไพรที่มีรสจืดทุกชนิดนะครับ สรรพคุณจะเป็นปุ๋ยบำรุงดินให้ดินร่วนซุยโปร่งและทำให้ดินไม่แข็งสามารถบำบัดน้ำเสียได้ด้วยนะครับ น้ำหมักสมุนไพรรสที่สองก็คือน้ำหมักสมุนไพรรสขม ประกอบด้วยใบสะเดาบระเพ็ดใบขี้เหล็กและพืชสมุนไพรที่มีรสขมนะครับ สรรพคุณสามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้พืชของเราได้ดีนะครับสมุนไพรรสที่สามก็คือสมุนไพรรสฝาด มีปลีกล้วยเปลือกมังคุดเปลือกฝรั่งมะยมหวานและพืชสมุนไพรที่มีรสฝาดทุกชนิดสรรพคุณก็คือฆ่าเชื้อราโรคพืชทุกชนิดเลยนะครับน้ำหมักสมุนไพรรสที่สี่ก็คือน้ำหมักสมุนไพรรสเบื่อเมา เช่นหัวกลอยใบเมล็ดสบู่ดำนะครับใบน้อยนาและพืชสมุนไพรที่มีรสเบื่อเมาทุกชนิด สรรพคุณก็คือฆ่าเพลี้ยหนอนและแมลงในพืชทุกชนิดนะครับข้อที่ห้าน้ำหมักสมุนไพรรสเปรี้ยวได้แก่มะกรูดมะนาวกระเจี๊ยบสมุนไพรที่มีรสเปรี้ยวทุกชนิดนะครับ สรรพคุณก็คือไล่แมลงโดยเฉพาะเลยทีเดียวนะครับน้ำหมักสมุนไพรรสที่หกคือน้ำหมักสมุนไพรรสหอมระเหยนะครับ เช่นตะไคร้หอมใบกะเพราใบเตยและพืชสมุนไพรที่มีรสหอมระเหยทุกชนิด สรรพคุณก็คือจะเป็นน้ำหมักที่เปลี่ยนกลิ่นของต้นพืชเพื่อป้องกันไม่ให้แมลงไปกัดกินทำลายต้นพืชของเรานั่นเองนะครับน้ำหมักสมุนไพรกำจัดแมลงรสที่ห้านะครับ ก็คือพริกขิงข่าและพืชสมุนไพรที่มีรสเผ็ดร้อนทุกชนิด สรรพคุณก็คือไล่แมลงและทำให้แมลงแสบร้อนนะครับพอเรารู้จักน้ำหมักสมุนไพรทั้งเจ็ดรสกันแล้วนะครับ เราจะมาเลือกสมุนไพรที่ใช้ในการกำจัดหนอนแมลงและเพลี้ยจะเลือกสมุนไพรแบบไหนนะครับ พี่น้องเกษตรกรจะเลือกแบบไหนก็ได้นะครับแต่หลักๆเนี่ยผมจะยกเป็นตัวอย่างให้ดูว่าเลือกแบบไหน รสแรกที่ผมเลือกนะครับก็คือน้ำหมักสมุนไพรรสเบื่อเมาเช่นหัวกลอยใบสบู่พวกนี้สรรพคุณในการฆ่าเพลี้ยหนอนและแมลงอันนี้เราจะกำจัดหนอนใช่ไหมครับเราก็เลือกแบบนี้ สอง น้ำหมักสมุนไพรรสเปรี้ยว มะกรูดมะนาวกระเจี๊ยบพืชสมุนไพรที่มีรสเปรี้ยวทุกชนิด สรรพคุณก็คือไล่แมลงนะครับ น้ำหมักสมุนไพรรสที่สามที่จะเลือกนะครับก็คือพวกหอมระเหย เช่นตะไคร้หอมใบกะเพราใบเตยพืชสมุนไพรที่มีรสหอมระเหยพวกนี้ จะเปลี่ยนกลิ่นพืชไม่ให้เหมาะไม่ให้พวกแมลงและเพลี้ยเนี่ยชอบนั่นเองถ้ามันไม่ชอบมันก็ไม่มากินนะครับ สมุนไพรรสที่สี่ที่เลือกนะครับสมุนไพรพวกรสเผ็ดร้อน พวกพริกขิงข่าพืชสมุนไพรพวกนี้นะครับใช้สำหรับไล่แมลงพวกหนอนนะครับเราต้องเวลาเราจะกำจัดหนอนพวกนี้พวกหนอนแมลงพวกเพลี้ยเนี่ยสี่รสนี้สามารถใช้ได้นะครับหรือ พี่น้องเกษตรกรท่านใดจะพ่วงพวก รสกำจัดพวกเชื้อราเข้าไปด้วยก็ได้นะครับ เมื่อเราเลือกสมุนไพรได้ทั้งสี่รสแล้วนะครับหรือจะมากกว่านี้ก็ได้จำนวนรสนะครับแล้วแต่พี่น้องเกษตรกรจะเลือกอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ เมื่อเราเลือกสมุนไพรได้ทั้งสี่รสแล้วเราก็นำวัสดุสมุนไพรพวกนั้นนะครับ มาจำนวนประมาณสามกิโลมาสับให้ละเอียดเลยนะครับ แล้วก็เตรียมกากน้ำตาลไว้หนึ่งลิตรน้ำเปล่าสิบลิตรแล้วก็ถัง จากนั้นเวลาเราสับให้ละเอียดแล้วเนี่ยเราก็เทน้ำเปล่าลงไปนะครับจำนวนสิบลิตรในถังห้าสิบลิตรเนี่ย เติมกากน้ำตาลหนึ่งลิตรคนให้เข้ากันนะครับแล้วก็เท วัสดุพวกสมุนไพรต่างๆที่เราเตรียมไว้เนี่ยสับละเอียดสามกิโล เทลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งปิดฝาถังทิ้งไว้ จำนวนสามเดือนนะครับหรือมากกว่านั้นก็ได้พอครบสามเดือนเราก็กรองเอาแต่น้ำมาใช้ได้เลยนะครับอันนี้เป็นน้ำหมักสมุนไพรที่เราใช้ได้ในการป้องกันและกำจัดหนอนแมลงและก็เพลี้ยตามรสที่เราเลือกมานะครับการใช้ประโยชน์นะครับหลังจากที่เราหมักครบสามเดือนหรือเกินนั้นก็ได้นะครับ สำหรับพืชผักนาข้าวไม้ผลทุกชนิดพวกนี้นะครับใช้น้ำหมักอัตรา หนึ่งลิตรต่อน้ำเปล่ายี่สิบลิตรนะครับฉีดพ่นให้ทั่วเลย ถ้าเป็นพืชผักทั่วๆไปก็พ่นประมาณทุกๆสามวันแต่ถ้าเป็นไม้ผลพ่นทุกๆเจ็ดวันนะครับ การใช้น้ำหมักนะครับน้ำหมักชีวภาพสูตรนี้นะครับอันนี้เป็นสูตรที่นำมาจากที่ทางเว็บไซต์ที่เขาแนะนำมานะครับแต่ส่วนตัวผมขอแนะนำเพิ่มเติมนิดนึง การใช้น้ำหมักถ้าพืชในช่วงอายุยังเล็กอยู่เราต้องใช้ปริมาณเข้มข้นแต่น้อยนะครับเช่น สามสิบถึงห้าสิบ ซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรอย่างเงี้ยนะครับถ้าพืชโตแล้วพวกพืชยืนต้นพวกนี้อาจจะใช้อัตราหนึ่งลิตรต่อน้ำยี่สิบลิตรได้นะครับเพราะนั้นเวลาใช้ในพี่น้องเกษตรกรจะต้องคำนึงถึง พืชของเราด้วยว่าอยู่ใน ช่วงอายุการเจริญเติบโตเท่าไหร่ทนกับความเข้มข้นระดับนี้ได้หรือเปล่านะครับมาดูน้ำหมักชีวภาพสูตรนี้นะครับสูตรนี้ผมก็ใช้อยู่ในปัจจุบันนี้ก็เลยนำมาเล่าสู่พี่น้องเกษตรกรฟังในวันนี้นะครับสูตรน้ำหมักสูตรนี้นะครับในการพวกป้องกันจะได้ดีนะครับป้องกันถ้าหากใช้เข้มข้นมากก็เป็นการกำจัดพวกเพลี้ยหนอนแมลงนะครับอย่างแรกก็คือพริกแกงเผ็ดจำนวน หนึ่งถึงสอง ขีด สอง ยาฉุน สองถึงสาม ขีดบวกหัวกลอยสองกิโลนะครับ สาม น้ำส้มสายชูหนึ่งขวดสี่เหล้าขาวหนึ่งขวดเล็ก ห้า น้ำเปล่าสิบลิตรบวกถังยี่สิบลิตรหนึ่งถังนะครับอันนี้เป็นวัตถุดิบ วิธีการทำก็คือเรานำสมุนไพรต่างๆเนี่ยมาสับให้ละเอียดเลยนะครับพวกสมุนไพรละเอียดเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับจากนั้นก็เตรียมถังไว้ถังหนึ่งถังถัง เปล่าที่เราเตรียมไว้นะครับ เราก็นำสมุนไพรที่เรานำมาในเทลงไปนะครับเติมเหล้าขาวเติมน้ำส้มสายชูลงไปน้ำเปล่าลงไปนะครับจำนวนสิบลิตรลงไป คนให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ปิดฝาถังทิ้งไว้หมักทิ้งไว้อย่างน้อยเจ็ดวันอันนี้เป็นสูตรเร่งด่วนนะครับ สำหรับไล่แมลงเพลี้ยหนอนนะครับถ้าใช้มากก็เป็นการกำจัดไปเลยนะครับ วิธีการใช้ก็คือ ใช้ป้องกันในอัตรา สามสิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรพ่นทุกๆเจ็ดวันนะครับถ้าใช้ในการกำจัดนี่ก็ประมาณ ห้าสิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรพ่นทุกๆสามวันนะครับตัวถัดมานะครับก็เป็นการแนะนำที่ผมคิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรก็คือน้ำส้มควันไม้มันมีอยู่เยอะใน พี่น้องเกษตรกรที่เผาถ่านอยู่แล้วนะครับมีประโยชน์หลายอย่างเลยทีเดียว การใช้น้ำส้มควันไม้นะครับก็คือนำน้ำส้มควันไม้หนึ่งลิตรผสมน้ำเปล่าสองร้อยลิตรนะครับ พ่นหอมเราเนี่ยทุกๆ เจ็ดถึงสิบห้า วันเพื่อขับไล่แมลงพวกผีเสื้อกลางคืนแล้วก็หนอนนะครับ นอกจากนั้น กำจัดเชื้อโรคพืชพวกเชื้อราได้ด้วยนะครับสร้างภูมิคุ้มกันให้กับพวกหอมกระเทียมเราได้ก็กระตุ้นการเจริญเติบโตได้ดีเลยทีเดียว ยิ่งน้ำส้มควันไม้มีประโยชน์หลายอย่างนะครับพี่น้องเกษตรกรลองดูนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างน้ำส้มควันไม้ที่ขายอยู่ใน ท้องตลาดทั่วไปนะครับบางเจ้าก็จะผสมพวกไข่ตัวสารโน่นนี่นั่นมาบ้างก็มีแต่ถ้าใครทำเองได้เนี่ยดีมากเลยนะครับผมแนะนำเลยน้ำส้มควันไม้เนี่ยประโยชน์รอบด้านเลยทีเดียวอีกตัวหนึ่งนะครับที่ขอแนะนำก็คือพวกบิวเรียหรือราขาวพวกนี้เนี่ยกำจัดได้ทั้งหนอนและก็แมลงนะครับซึ่ง พวกเชื้อพวกนี้เนี่ยสามารถซื้อตามออนไลน์ได้นะครับ กำจัดหนอนและแมลงเพลี้ยได้ดีพอสมควรนะครับ การกำจัดพวกเพลี้ยหนอนแมลงโดยพวกบิวเรียนะครับเป็นราขาวเนี่ยพี่น้องเกษตรกรบางท่านอาจจะเคยใช้นะครับ ใช้เวลาอยู่ประมาณ สองถึงสาม วันเป็นอย่างช้านะครับอย่างเร็วก็ประมาณสองวันเนี่ยพอได้นะครับ ถ้ามากกว่านี้ถ้าอากาศไม่เหมาะสมเนี่ยก็ประมาณ สี่ห้า วันหนอนถึงจะตายนะครับก็คือพอฉีดเข้าไปถูกตัวหนอนเนี่ยย้ำนะครับฉีดตอนเย็นนะครับ ตอนตอนที่เดี๋ยวจะจัดห้ามฉีดโดยเด็ดขาดเพราะพวกนี้มีชีวิต พอฉีดเข้าไปถูกตัวหนอนใช่ไหมครับเส้นใยมันจะชอนไชเข้าสู่ตัวหนอน และทำให้หนอนเนี่ยเบื่ออาหารและก็ไม่เคลื่อนที่และก็ตายในที่สุดมันก็จะออกลักษณะเป็นตัวขาวๆเนี่ยเส้นใยแบบนี้เนี่ยเป็นพวกเส้นใยของพวกเชื้อราบิวเรียนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างที่ขายตามท้องตลาดทั่วไปนะครับทิปโตฟาชเนบิวเรียบิวพัทพวกนี้เป็นชื่อการค้านะครับแต่โดยทั่วไปเนี่ยคือพวกบิวเรียราคาวแต่ถ้าเป็นขวดสีฟ้าวงกลมสีเหลืองนี่คือหัวเชื้อพี่น้องเกษตรกรสามารถนำมาทำได้ตัวเองได้เลยนะครับเราไปดูการใช้สารเคมีกันบ้างนะครับทางกรมวิชาการเนี่ยเขาแนะนำตัวไหนบ้างกรมวิชาการเขาแนะนำดังต่อไปนี้นะครับสารเคมีที่ผมจะกล่าวนี่ก็คือชื่อสามัญของสารนะครับเช่น ตัวแรกคอฟินาเพอร์อะบาเมกตินเบนโซเอตอินดอกซาคาบสปินโนแซตลูเฟนนูรอนไดฟูมูรอน ไดฟูมูรอนนะครับ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไดฟูเบนซูรอน ฟูเฟนนอกซูรอนนะครับคอฟูอาซูรอนพวกนี้ เป็นชื่อสามัญของสารที่กรมวิชาการเกษตรเขาแนะนำไว้ แต่ผมขอเรียนกับพี่น้องเกษตรกรอย่างนี้นะครับการใช้สารเคมีเนี่ย ถ้าหากเราไม่มีทางเลือกจริงๆค่อยใช้แต่ถ้าเราพวกใช้สารชีวภัณฑ์แล้วไม่หายค่อยใช้สารเคมีนะครับเพราะว่าสารเคมีเป็นอันตรายอย่างยิ่งเลยทีเดียว โดยเฉพาะถ้าในช่วงที่ก่อนเก็บเกี่ยวเนี่ยเราไม่เว้นนะครับโดยปกติ พวกสารเคมีพวกนี้เนี่ยก่อนเก็บเกี่ยวนะเขาเขาจะบอกในฉลากเลยนะครับว่า ควรงดเว้นสารเคมีก่อนเกี่ยวอย่างน้อย สิบสี่ วัน สิบห้า วันหรือ สามสิบ วันมันจะมีบอกนะครับ ถ้าหากพี่น้องเกษตรกรไม่งดก่อนเก็บเกี่ยวตามวันที่บอกเช่น พวกไดฟูเบนซูรอนเนี่ยงดก่อน สิบสี่ วัน ฟูเฟนูรอนงดก่อน เจ็ด วันพวกนี้นะครับ มันจะตกค้างในหัวหอมที่เราปลูกในหัวกระเทียมที่เราปลูก ทำให้ผู้ใดกินเข้าไปก็จะได้รับสารเคมีพวกนี้เข้าไปด้วย ซึ่งเป็นสารก่อมะเร็งนั่นเองนะครับ ยังไงก็ใช้ด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างสารเคมีที่ใช้ในการกำจัดพวกหนอนกระทู้หอมนะครับ เวลาเราซื้อเราก็เลือกเลือกดูชื่อสามัญนะครับ ชื่อสามัญตัวไหน ที่เราต้องการเราก็ไปเลือก ถ้าในร้านนั้นมี สี่ห้า ยี่ห้อ ดูชื่อสามัญดูเปอร์เซ็นต์สาร ถ้ามันเล้ากันเราก็เลือกตัวที่ถูกที่สุด เพราะว่าสารเหล่านี้กว่าจะออกมาขายได้เนี่ยเขาพิสูจน์จากกรมวิชาการมาแล้วนะครับ เรื่องประสิทธิภาพมันเหมือนกันนั่นแหละนะครับ อันนี้เป็นวิธีเลือกอย่างเบื้องต้น คำเตือนนะครับ ควรงดเว้นการพ่นสารเคมีก่อนเก็บเกี่ยว สิบสี่ วัน หรือตามคำแนะนำในฉลากยานะครับ ถามว่างดเว้นทำไม คือป้องกันสารตกค้างในหัวหอมเรานั่นเองนะครับ ถ้าพี่น้องเกษตรกรท่านใด ไม่งดเว้นตามนั้นเนี่ย มันตกค้างในหัวหอม คนกินเข้าไปก็ได้รับสารพวกนี้เข้าไปด้วย อาจเป็นสารก่อมะเร็งได้นะครับ ครับ นี่ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับการป้องกันกำจัดหนอนกระทู้หอมสำหรับพี่น้องเกษตรกร ท่านใดที่ปลูกหอมแดงหอมบัวแม้กระทั่งกระเทียมนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อย ถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ขอฝากคติธรรมในการทำงานของหลวงปู่ดูลย์อตุโลนะครับ คนเราสมัยนี้เขาเป็นทุกข์เพราะความคิด สุดท้ายก็ขออาราธนาคุณพระรัตนตรัย คุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุข ขอบคุณและสวัสดีครับ